อันนี้เป็นตลาดกลางคืนพี่น้อง ตลาดกลางคืนเพิ่นก็เกี่ยมวางแสดง วางสินค้า เดี๋ยวเรามาเที่ยวเที่ยวชม ตลาดกลางคืน แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ห้าโมงปลายพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มวางกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งไปรอบๆในบริเวณ ตลาดมืดนี่ซะก่อนแต่ว่าหากบ่ทันได้มืดดอก <laughs> ยังหัวแลงอยู่ เออ สังเกตเห็นบ่พี่น้องมีแต่ ต่างชาติ เพิ่นก็จะปิดถนนสองฟากฝั่งเลยพี่น้อง จงไว้แต่ทางเกิงกลางอ่าพอแต่ ย่างเที่ยวแล้วก็มีรถจักรสามารถ ซิกแซกไปได้อยู่ ส่วนหลายก็จะเป็นประเภทเครื่องประดับประดา เครื่อง ถักสานหรือว่าเครื่องจบงาม เครื่องเป็นที่ระลึก ตลาดกลางคืนก็อยู่ลุ่มของ ธาตุโพสีเนาะ ทางเทิงจะเป็นธาตุโพสี ส่วน ฝากฝั่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หอพิพิธภัณฑ์ แห่งชาติ อยู่ทางในกำแพงไปทางนี้เนาะ ส่วนตลาดกลางคืนเพิ่นก็จะวาง ตาม ทางด้านหน้าเลย ส่วนอันนี้ก็แม่นมี อ่า เกี่ยวกับพระเนาะเครื่องรางของขลัง เครื่องวัตถุโบราณเป็นเหรียญเก่าๆ เดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศตลาดกลางคืน แต่ว่าหากเป็นหัวแลงห้าโมงครึ่งพี่น้อง อยู่ทางเมืองหลวงพระบาง มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ จีนเกาหลี ฝรั่ง เพิ่นก็ออกมาย่างเล่นเบิ่งสินค้า ตอนยามมื้อแลง อากาศดีพี่น้อง ช่วงอ่าช่วงท้ายเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสี่ ถือว่าบรรยากาศดี ร้อนก็บ่ร้อนหนาวก็บ่หนาวพอดีอยู่ อุณหภูมิต้องอยู่ประมาณยี่สิบสี่องศา ถือว่าคนก็เริ่มทยอยมาหลายแล้วเด้พี่น้อง ถ้าว่าค่ำกว่านี้นี่ คนอาจจะแน่นหนากว่านี้ ช่วงประมาณเจ็ดโมงกลางคืนอ่าหนึ่งทุ่มสองทุ่มนี่คือสิหลายคิดว่า แต่ว่าตอนนี้เรามาเลาะตอนช่วงหัวแลงซะก่อน
บ่อนแม่เอื้อยอยู่นี่
มีประมาณนี้แหละพี่น้องอาจจะบ่ได้บรรยายหลาย แต่ว่าเราสิถ่ายไปรอบๆให้เบิ่งสินค้าแต่ละอย่าง ตามที่เพิ่นวางไปยาวไปตามหนทางนี้เลย โอ้ตัวดอง เป็นเหล้าบองยาพี่น้องดองกับแก้ดองงู มีโตมีเงา มีเงามีงอดก็มี เป็นดวงใส่แก้วไว้ หลายอย่างหลายแนว โอ้ย ไปมาแล้วเห็นแต่ฝรั่งหลายกว่า ฝรั่งกับเครื่องของนี่หลายส่ำกัน โอ้เครื่องประดับ สวยงามเป็นไม้พี่น้องของแท้ เครื่องอันแกะสลัก ทางด้านนี้ก็มีคือกัน ผลิตจากไม้ ธรรมชาติ สวยงาม ດຽວเราจะย่างไปเรื่อยๆพี่น้องว่าเพิ่นจะมีโซนเกี่ยวกับอาหารการกินบ่สำหรับโซนนี้เพิ่นจะเกี่ยวแต่กับเครื่องนุ่งหรือว่าเครื่องประดับประดา เดี๋ยวติดตามไปนำกันพี่น้องเบิ่งว่าโซนอาหารการกินจะอยู่จุดใด อันนี้ก็ประเภทกระเป๋า กระเป๋าสวยงาม แบบถักสานก็มีคือกัน หลายรูปแบบ เออถือว่าหลายรูปแบบ งามงามต่างกัน แล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ ໝາກກະດິງ
เดี๋ยวพี่เดินมากัน
כן, והם ממש עושים את זה, כאילו, הם באים.
ตีกาลาวเรียบร้อย สวยงาม มาเจอแล้วบาดนี้โซนนี้โซนอ่าอาหารการกินอยู่ทางพี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งดู หลังจากผ่านพ้นโซนเครื่องประดับ มาเบิ่งทางอาหารการกินบาดนี้ว่ามีสิมีหยังน่าสนใจแน่สำหรับเมืองหลวงพระบาง ไปติดตามรับชม โอ้หมักสาลีวะนี่สาลีน้ำหวานติเอออันนี้เกี่ยวกับขนมของหวาน เพิ่นก็มีราคาแจ้งราคาไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องถือว่าละเอียดจะมีราคาหมดทุกสินค้าจะมีแบ่งโซนให้เป็นบ่อนนั่งสำหรับนั่งลมกันนั่งกินข้าวร่วมกันเออจะมีบริการโต๊ะให้ยาวเหยียดเลย ตอนแรกเราก็จะได้กินอยู่บ่อนนี่แหละผัดหมี่วะกัวมีวะกัวซันล่อนนะเออ
ใส่กลับได้วะ
โอ้ทุกอย่างมันจะมีราคาติดบอกพี่น้อง ราคาจะอยู่ด้านบน ข้าวราดหน้า ไปเข้าไปเบิ่งอีกดู ย่างไปเรื่อยๆนี่นะ เบิ่งรายการอาหารเพิ่นก่อน ก็สิคือกันล่ะพี่น้องทางอีสานบ้านเฮาก็สิคือกันอันนี้เกี่ยวกับประเภทบาร์บีคิวเนาะ เดี๋ยวป้ายเพิ่นอยู่เทิงนี่เด้ บาร์บีคิว และปิ้งย่าง ต่อมาทางนี้ ร้านอาหารลาวหลวงพระบาง อันนี้ประเภทยำจีน มินต้ายำจีน เออ นอกจากนี้แล้วเพิ่นก็ยังมีเวที มีเวทีเอ่อสวนลาดแลง มีเวทีเพิ่นจะแสดงหรือว่าโชว์ เอ่อศิลปิน มาให้ความบันเทิง สร้างบรรยากาศไปในอันของค่ำคืนแต่ละคืนนี่แหล้ว ถือว่าน่าสนใจตอนแลงต้องมาติดตามเบิ่งซะแล้ว อ่าเพื่อจะ มีการแสดงหรือว่าขับลำขับร้องแบบใดแด่ แล้วก็ยังมีส่วนด้านบนอีกพี่น้อง ลาบก้อยปากซำ มีเป็นสองชั้นเนาะสองฝากข้าง โอ้ถือว่าน่าสนใจ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน ทางเมืองหลวงพระบาง ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีข้าวขาหมู ข้าวราดอ่าข้าวหน้าเป็ด ข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ด ส่วนเราเลาะมาทางนี้ก็ถือว่าอยากสุดแล้วพี่น้องสำหรับโซนของอาหาร ถือว่าสุดแต่ส่ำนี้แล้ว มาสุดท้ายด้วยอาหารที่ว่าเกี่ยวกับขนมของหวาน
ข้าวเหนียวม่วงเด้อ
เอ่อตัวนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
Mango sticky
เอ่อ ตามด้วยผลไม้เนาะหมากไม้ มีหลากหลายชนิด ถือว่าสุดท้ายโซนของ ความหวาน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้า สบายดี